ฟังเพลงรอยาล้างใจ ใครหนอจะมาเป็นยาล้างใจ มาโละความจำมองไม่ ออกจากใจไม่ให้คิดถึง เพราะใจแสนซื่อแลกด้วยมือผู้หญิงคนหนึ่งเธอทำให้รักสุดซึ้ง แล้วดึงใจจากผมไป เจ็บช้ำเจียนตายใจยังไม่ลืม รอยหวานเมื่อครั้งเคยปลื้มบวกความซึมเป็นความอาลัย ทั้งที่โดนย้ำแต่ผมทำใจลืมไม่ได้ จึงรอผู้มาล้างใจ ให้ลืมรอยฟันวันวาน ถ้วยจานเสื้อผ้า เปื้อนมาใช้ยาล้างได้ เขาบอกความช้ำเปื้อนใจ ล้างได้ด้วยความสงสาร ผมคอยเฝ้าหา ผู้มาเป็นยาสมานแผลใจเปื้อนทรมานทุกวันนอนฝัน ยังซึม รอยาล้างใจขอให้มีความสุขครับ